FC นะคะ อดไม่ได้อีกแล้วนะคะ ภาพเยอะหน่อยนะคะ <laughs> คลิปก็นานอยู่เด้อนะคะ ลงมั่งไม่ลงมั่งนะคะ ก็ลงหลายอย่าง ตอนนี้กำลังติดตามท่านอ้นนะคะ ข่าวท่านอ้นแล้วก็ข่าวการเมืองนะคะ ข่าวการเมืองก็แจมนิดหน่อยนะคะ ในหัวใจของนักการเมืองนะคะ ถ้าถามว่าเราจะเลือกเล่นการเมืองไหมนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ไม่เอานะคะ <laughs> เพราะว่าดีนะรอบนั้นที่ตัดสินใจไปทำอย่างอื่นนะคะ งั้นคงปวดหัวตายเลยไม่มีงบประมาณมาพัฒนานะคะ ปวดหัวเพื่อนตอนนี้เพื่อนเป็นนะคะ <laughs> เมื่อเช้านะคะก็มีนะคะอันอะไรนะกระทรวงเกษตรนะคะ มาเยี่ยมนะคะแอดก็ไม่กล้าถ่ายเขาไม่กล้าถ่ายท่านเลยถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายได้นิดหน่อยนะคะ ไปตามดูคลิป มาจากกระทรวงเกษตรนะคะ แต่ว่ามาที่เมืองน่านนะคะ แล้วก็มาขึ้นเครื่องที่เชียงรายนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ภาพเยอะหน่อย <laughs> ขนาดเป็นคนเชียงรายเองนะคะ <laughs> มายังประทับใจและตื่นเต้นทุกครั้ง ถ้าได้เจออาจารย์อีกนะคะ เดี๋ยวมากลางวันนะคะ <laughs> เมื่อก่อนจะมีท่านเลี้ยงควายด้วยนะ ควาย <laughs> พูดไม่พอควายก็คือควายเนาะท่านซื้อควายนะคะ ก็อยู่แถวนี้ ท่านก็จะใส่หมวกกะโล่นะคะ แล้วก็ถือไม้เท้านะคะ อาจารย์ก็จะเสียงดังนะคะ <laughs> เห็นตั้งแต่นะคะ วัดยังสร้างใหม่ ๆ นะคะ ท่านปั้นพระข้างในในโบสถ์นะอาจารย์ท่านเป็นคนปั้นเองนะคะ <laughs> ท่านเป็นคนทำมาเขาเรียกว่านะคะ เป็นคนที่กันเองมากอะค่ะ ก็เหมือนท่านชายของเรานะคะ ท่านอ้นเนาะอุ๊ยแอดเห็นนะดูท่านด้วยน้ำตาไหลด้วยนะคะ ไม่คิดเลยนะคะว่าท่านจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ถึงประชาชนถึงกับบอกว่าอย่าไหว้ข้าพเจ้าเลยอย่างเงี้ยอะค่ะท่านไหว้ทุกคนนะคะอุ๊ยตลกมันแบบน้ำตาไหลนะคะ เราไม่คิดว่านะคะ ท่านจะเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าเรารู้มาทุกอย่างอะนะคะแอดก็นะคะ ก็ได้มีบุญวาสนาสอบรับทุนนะคะเนาะก็ได้รับนะคะ เขาเรียกว่าปริญญาชีวิตกันแล้วกันนะคะ <laughs> เป็นนักเรียนทุนคนนะคะก็ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพนะคะ เป็นนักเรียนทุนเนาะถ้าใครไปติดตามใน Facebook นะคะ ก็จะรู้นะ <laughs> บางคนไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะคะ ว่าเราเสียหายๆนะคะ ไม่เคยโดนอะไรนะเขาเรียกว่าไม่เคยโดนอะไรเท่ามาเป็นยูทูบนะคะ <laughs> <chuckles> ก็เล่าๆนะสนุกๆนะคะแต่วันนี้ดีใจได้มานะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะสิ่งดีๆเท่านั้นแหละที่เราอยากติดตามนะคะ เหมือนการเมืองนะเราก็อยากได้คนที่ดีๆมาบริหารประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งเห็น2คนนี่แหละนะคะเห็น2คนเห็น2คนนี่แหละนะคะ ที่เข้าตากรรมการมากเลยนะคะ เข้าตากรรมการมากเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่คนนะคะ อีกรอบไม่มีพลาดนะคะรอบแล้วก็ถือว่าเราตัดสินใจนะคะจะไม่พูดถึงว่าเราเสียใจขนาดไหนนะคะที่เราเลือกนะคะพรรคที่เราชอบแต่มันไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ได้ชอบเพราะมันเป็นตระกูลแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้านายของเราย้ายไปอยู่อีกที่นะคะแล้วก็เป็นพรรคที่เรากำลังติดตามนะคะเจ้านายที่ดีกับเรามากนะคะ แอดเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่อิงเจ้านายนะคะ สวยงามมากๆนะคะจะเก็บภาพ มาอวดนะคะให้กับ FC ที่รักนะคะที่เดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ภาพนะคะ สวยมากเลยนะ สวยมากสวยมากตรงนี้จะเป็นนะคะนรกตรงนี้นะขึ้นสวรรค์ทางนู้นนะคะ สวยงามมากเลย <chuckles> สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยว กลับก่อนนะคะค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปซื้อของ วันใหม่ค่อยมาอีกนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ โน่นนะคะโน่นๆๆนะ อืม มีร้านค้าบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลย <chuckles> งามงามนะคะ มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย ข้าเจ้าเป๋นสาวเจียงฮาย บ่เกยใจ๋ฮ้ายกับใผสักเตื้อ ข้าเจ้าเป๋นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย บ่าเดี่ยวเจียงฮายนี้มีลิ้นจี่ มีลำไย ถ้าหากปี้น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไยสีชมพู มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย เจ้าจะปาไปไหว้ป้อขุนเม็งรายตี้เคารพเชิดชู เอ้า มีไฟขึ้นมาแล้วนะคะ ขอพรให้ทุกคนทุกผู้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ถ่ายอีกหน่อย ถ่ายอีกหน่อยนะคะ ไฟ